คุยหยุดยิงล่มอีกแล้ว กลุ่มต่อต้านโจมตีศูนย์บัญชาการอิสราเอลนายพลดับค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันนะคะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ร้อนแรงในปาเลสไตน์ ดูเหมือนจะยากที่จะเกิดการหยุดยิงอย่างแท้จริง วันนี้ยังคงดุเดือดในการสู้รบระหว่างอิสราเอลและนักรบต่อต้าน ทั้งในกาซาและเวสต์แบงก์ ขณะที่ทีมเจรจาหยุดยิงของอิสราเอลออกมาเปิดเผยกับสื่อนะคะ คงเหลืออดเหลือใจนะเขาบอกว่าเนทันยาฮูคัดค้านข้อตกลงหยุดยิงกับฮามาส และสั่งให้พวกเขากลับประเทศ ทำให้การเจรจาเดินต่อไปไม่ได้ มันก็ส่อแววมานานแล้วแหละ เพราะว่าทีมเหยี่ยวของอิสราเอลพูดชัดเจนว่าไม่เคยปรารถนาจะมีการหยุดยิง นักรบปฏิบัติการตลอดเวลา ครั้งใหญ่ล่าสุดนี้เมื่อวานนี้ยิงจรวดแซมเจ็ดสอยเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ของอิสราเอลตก ขณะที่บินอยู่ทางตะวันตกของค่ายจาบาเลีย เรื่องนี้ในหมู่นักรบกาซาเขาถือว่าเป็นปฏิบัติการครั้งใหญ่ เมื่อก่อนไม่ค่อยจะสอยหอนะคะ โดนอะโดนบ่อย โดรนของอิสราเอล แต่ครั้งนี้จัดหนักให้หอ ก็คือมีเสียชีวิตนั่นแหละ ในฉนวนกาซาตอนเหนือนะคะ โจมตีหน่วยลาดตระเวน ไอ โอ เอฟ ไม่ได้บอกจำนวนคนเสียชีวิตนะคะ แต่การโจมตีไม่มีหรอกที่จะไม่มีการบาดเจ็บ ในฉนวนกาซาตอนกลาง เผยแพร่ภาพวิดีโอการโจมตีรถถังเมอร์คาวาของอิสราเอล แถวย่านนิวแคมป์ตอนเหนือของนูเซรัต ทุกจุดเลยยังรบเดือด ถ้าดูเอ่อในแผนที่เหมือนกับจุดจุดจุดอิสราเอลรุกคืบ แต่ความจริงหน้างานอ่ะมันไม่ใช่นะคะ เพราะประเดี๋ยวจะได้ยินฝ่ายของอิสราเอลซึ่งอยู่ในสนามรบบ่นรุนแรงบ่นหนักมาก มีการแพร่ภาพ Evo Max อันนี้เป็นโดรนจำนวนเยอะเลยนะคะของอิสราเอลที่ใช้ในการสอดแนม ถูกยิงตกที่นิวซีแลนด์เหมือนกัน ทางตอนใต้ของกาซาซิตี้ก็โดนอีก มีการโจมตีศูนย์บัญชาการและควบคุมของ ไอ โอ เอฟ ก็คือกองกำลังยึดครองของอิสราเอลนั้น ทางตะวันตกของแกนเนตซาริมอีกแล้วใช้จรวด หนึ่งศูนย์เจ็ด บริเวณนี้ล่ะค่ะนายพลทั้งระดับเอ่อผบ.และรองผู้บัญชาการกองร้อยเสียชีวิตนะคะ โจมตีกองกำลัง ไอ โอ เอฟ ของอิสราเอล สิบสอง นาย เสียชีวิตและบาดเจ็บรวมทั้งพาหนะที่กำลังรุกคืบที่เมืองเบตฮานุน อันนี้ตอนเหนือของกาซาเดือดนะคะ ดับหมู่บาดเจ็บหนักนี่ หัวร้อนมาก แต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าทุกจุดเลย เหนือกลางใต้มีการตอบโต้โจมตี เพราะว่า ทางฝั่งของกลุ่มต่อต้านยังใช้ยุทธวิธีสงครามกองโจรจัดเป็นหน่วยเล็กๆซุ่มโจมตีหรือปะทะเป็นกลุ่มๆนอกจากนี้ยังมีการซุ่มโจมตี ไอ โอ เอฟ ที่ค่ายตูลคาเรมและมีการปะทะกับทหารราบของ ไอ โอ เอฟ ที่ค่ายบาลาตาทั้งสองแห่งนี้อยู่ในเวสต์แบงค์ค่ะเวสต์แบงค์นี่เดือดมาเป็นอาทิตย์นะคะเอ่ออิสราเอลโดนตำรวจโดนมีปฏิบัติการพลีชีพนะคะของชาวบ้านชาวเวสต์แบงค์ซึ่งสุดจะทนและพออิสราเอลปราบหนักฝั่ง พี เอ คือฝั่งฟาตาก็รับไม่ได้ทีนี้ก็เลยไม่ให้ความร่วมมือกับอิสราเอลอีกที่แรกก็พนีปนีประนอมนะคะกับพูดกับอิสราเอลตอนหลังนี้ก็ถอนอีกแล้วแต่จริงๆแล้วก็มีความไม่พอใจในหมู่ประชาชนกับการที่กลุ่มฟาตาไปยอมคุยกับอิสราเอลทั้งๆที่ก็รู้ว่าเขาไม่ได้หวังดีเพราะอิสราเอลเนี่ยประกาศตลอดว่าเปิดให้ผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลทั่วโลกมาจับจองที่เวสต์แบงค์ได้ทั้งๆที่คนยังอยู่หัวโดเต็มเลยนะคะจึงได้มีการสู้รบหนักในค่ายต่างๆแถวเนตซาริมนี่ดุเดือดวันนี้คือเหตุเมื่อวานนั่นแหละค่ะดับนายพลระดับผู้บัญชาการพร้อมทีมขณะที่ทีมเหยี่ยวของเนทันยาฮูประกาศให้เปิดจองพื้นที่ตั้งถิ่นฐานในเวสต์แบงค์นะคะบอกว่าไม่ว่ากาซาเวสต์แบงค์หรือมัสยิดอัลอักซอนั้นเป็นของอิสราเอลทั้งหมดนี้จะต้องเป็นของอิสราเอลประกาศอย่างอหังการมากเลยแต่ว่ายังไม่มีใครยอมมาสมัครที่จะมาอยู่นะคะเพราะบรรยากาศการรบมันยังไม่ได้นิ่งการสู้รบยังดุเดือดทั้งในกาซาทางเหนือกลางใต้และในเวสต์แบงค์ไม่มีผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลที่กลับไปทางเหนือเพราะยังกลัวฮิสบุลลอฮ์แห่งเลบานอนอยู่ในเวลาเดียวกันการโจมตีเทลอาวีฟของเยเมนก็รุกถี่ขึ้นเรียกว่าจัดหนักให้ทุกวันนะคะผลัดกันเดี๋ยวก็ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกปาเลสไตน์สองเดี๋ยวก็เป็นโดรนเรียกว่าเรียงกันมาตั้งแต่วันสุดสัปดาห์จนวันนี้เข้าวันพุธแล้วนะคะก็ยังโดนเยเมนโจมตีสื่ออาหรับเขาบอกว่าตอนนี้เทลอาวีฟในจุดที่เป็นที่ตั้งทางทหารเนี่ยคนแถวนั้นน่ะเป็นซอมบี้แล้วเพราะเดี๋ยวก็ไปหลบเดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็ลงไปหลบตั้งแต่วันสุดสัปดาห์จนถึงวันพุธค่ะยิตซักไบรท์คนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของอิสราเอลนะคะเอ่อแล้วก็เป็นทหารกองหนุนด้วยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์มาราอีฟฉบับใหญ่ของอิสราเอลเขาบอกว่าขบวนการต่อสู้ในปาเลสไตน์ไม่ได้ ลดลงเลย แต่กลับกำลังเสริมอำนาจในฉนวนกาซาในขณะที่กองทัพอิสราเอลกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก นี่นายพลกองหนุนนะคะ พูดเองมันหมายความว่าอะไร เบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลนะคะประกาศจะทำลายกลุ่มฮามาสและขบวนการต่อต้านให้ราบคาบ แต่หน่วยข่าวกรองภาคสนามของอิสราเอลกลับยืนยันเองว่ากองทัพอิสราเอลกำลังอ่อนแอลง ตรงกันไหมคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร ซึ่งเป็นกองหนุน แล้วก็ฝ่ายข่าวกรองภาคสนามของอิสราเอลเอง เห็นชัดว่ากองทัพของอิสราเอลตอนนี้สะบักสะบอมอ่อนแอ ทางฝั่งเนทันยาฮูหรือฝ่ายเหยี่ยวไม่สนใจค่ะ เวลาเห็นเขาสัมภาษณ์เนี่ยโอ้มันขึงขังมันน่ากลัวมาก แต่นี่คนที่สู้อยู่ในพื้นที่น่ะเขาพูดอีกอย่างเลยไบรท์กล่าวว่ากลุ่มต่อต้านสามารถบริหารจัดการฉนวนกาซาอย่างมีประสิทธิภาพ ยังคงใช้อุโมงค์เพื่อเข้าถึงยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆ อิสราเอลยังทำลายได้ไม่หมด ขณะที่กองทัพอิสราเอลตอนนี้ก็ยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางทหารใดๆ ในการควบคุมพื้นที่ในกาซาทั้งหมดและในเวสต์แบงก์ด้วย ทั้งๆที่ประกาศว่าควบคุมหมดแล้วเบ็ดเสร็จแล้ว แต่ก็ต้องกลับไปสู้รบปรบมือปราบซ้ำแล้วซ้ำอีก นั่นคือยึดกลุ่มพื้นดินไม่ได้ ไบรท์ยังบอกอีกว่ากองทัพบกภาคพื้นดินของอิสราเอลนั้น เวลานี้ชัดเจนว่าไม่มีขีดความสามารถเพียงพอที่จะปิดจ็อบให้สงครามเบ็ดเสร็จสำเร็จได้ทำให้การโจมตีทางอากาศนั้น มันทำได้แค่ทำลายบ้านเรือน สังหารพลเรือน มันไร้ประโยชน์ที่จะทำลายกระบวนการต่อต้านหรือนักรบต่อต้าน การทำสงครามต่อไปมันเป็นผลดีต่อเนทันยาฮู เป็นผลดีทางการเมือง เป็นผลดีทางฝ่ายเหยี่ยว เขามองทางนั้นนะคะเอ่อสำหรับเอ่อนายพลซึ่งเป็นกองหนุนนี่แหละ แต่มันกลับเสียหายทั้งตัวประกันชาวอิสราเอลในฉนวนกาซาและกองกำลังของอิสราเอลเองด้วย นั่นก็คือสูญเสียทุกวันนะคะ แล้วที่สำคัญตัวประกันที่ถูกจับก็เสียชีวิตด้วย เพราะหว่านแหถล่มทางอากาศอะระเบิดอะมันไม่นับใครอิสราเอลใครปาเลสไตน์เสียชีวิตไปพร้อมกัน ได้ข่าวว่ามีเสียชีวิตเพิ่มอีกแล้วด้วย ศึกในตะวันออกกลางวันนี้นะคะ ขยายวงกว้างขึ้นแล้ว จากปาเลสไตน์สู่เลบานอน ซีเรีย และเยเมน ทุกแนวรบยังคงตอบโต้กันดุเดือดค่ะ อิสราเอลยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางทหารแบบเบ็ดเสร็จอย่างที่พยายามประกาศไว้ อิสราเอลยังคงถูกโจมตีตอบโต้จากกลุ่มต่อต้านทุกแนวรบเลย ส่วนที่ซีเรีย ซึ่งอิสราเอลหมายมั่นปั้นมือว่าจะสามารถบุกไปยึดพื้นที่เพิ่มอีก ก็ไม่แน่แล้ว เพราะว่าอาจได้เจอกับกองทัพตุรกีที่กำลังคืบคลานลึกเข้ามาในซีเรีย ภายใต้ภาพการปราบกลุ่มก่อการร้ายเคิร์ด เช่นนี้มอสซาดก็ยังไม่วายนะคะ ออกมาประกาศบอกสื่อเลย บอกว่าจะต้องถล่มอิหร่าน แนวร่วมต่อต้านทั้งหมดจึงจะหมดฤทธิ์เขาเองขนาดมอสซาดยังบอกว่ายังไม่สามารถทำลายขบวนการต่อต้านในปาเลสไตน์และที่อื่นๆ ตราบใดที่ยังไม่ทำลายอิหร่าน นั่นก็หมายความว่าเป้าต่อไปนอกจากเยเมน ซึ่งก็ล้มเหลวแล้วนะคะ น่าจะเป็นอิหร่าน แต่ใครจะกดปุ่มก่อน เพราะอิหร่านยังไม่ได้ทำตามสัญญา True Promise สาม ประกาศตลอดว่าใกล้เข้ามาแล้ว คนก็รอลุ้นนะคะ ดีไม่ดี อิสราเอลอาจจะเปิดก่อน ก็เป็นได้ แต่ถ้าดูสภาพที่สะบักสะบอมอย่างนี้ ไม่น่าจะมีสภาพที่พร้อมจะลุยอิหร่าน แค่เยเมน ก็ยังไม่รู้จะตอบโต้ และจะทำไงดีกับกองทัพเยเมนแล้ว กว่าทรัมป์จะมารับไม้ต่อจากไบเดนนะคะ ความเสียหายของอิสราเอลจากการถูกโจมตีรอบทิศมันมีแต่จะเพิ่มขึ้น ทั้งเศรษฐกิจการเมืองและการทหาร ทหารอิสราเอลก็สะบักสะบอม เพราะลูกพี่เปิดศึกเองก็ต้องรับผลเอง อเมริกา ก็ช่วยไม่ได้ค่ะ